การใส่น้ำปลาให้ใส่ขอบกระทะ
เออ
มันจะส่งกลิ่นหอม
ว่าไป
เอาจริง
ไม่เคยรู้เลยนะ โอ๊ย
ไข่ปัสสาวะม้าไง
ไข่ปัสสาวะมา
นี่กับข้าวนะเฮ้ยไม่ใช่กับแกล้มเนี่ย
โอ้โห
เอ้ยเดี๋ยวก็
ถึงว่าทำไมเป็นลูกกลมๆดำๆอะไร
นี่สูตรเรายกลูกอยู่แล้ว
ยกลูกเลยเหรอ
ต้องอย่างนี้
ไข่ดำเหมือนไข่เต้ยเลยวะ
เดี๋ยวมาดูกันฮะไข่ดำนะ
ไข่เต้ย
ชิมไหม
<laughs>
ชิมป้า ชิมบ้า
ว้า
<laughs> เดี๋ยวมาดูมันจะเป็นยังไง เมนูสิ้นคิดครับ
อืมอะไร
สิ้นคิดแต่เช้าวันนี้
<laughs>
โคเล
โอเล
นี่
อืมฉุนพริก
โอ้โห ผัดให้ข้างบ้านบ่นไปเลย
ฉุนมัน <laughs>
โอ้ เนี่ยเตรียมน้ำแล้ว
น้ำล้างครก
โหฉุนกึกเลย
อืม
ฉุนมากฮะ เนี่ย ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะผมชอบเผ็ดเผ็ด
อืม
นี่
สีแบบน่ากลัวมาก
อันนี้หมูนะไม่ใช่กระทิงนะ
กระทิง กระทิงกินได้ด้วยเหรอ
เอ้า บางคนเขาอยากกินอาหารป่าไงแต่แบบ
อืม
หากวางหากระรอกอะไรไม่ได้เงี้ย เขาไปซื้อกระทิง
โอ้ฉุน
กระทิงแดง
บ้าเหรอ
แห้งๆผัดแห้งๆน้ำมันไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวน้ำความจุยซี่มันจะออกมาจากหมู
อืม สี
จุยซี่อะความฉ่ำอะ
<chuckles>
อันนี้หมูสับเองนะมันจะแบบ texture มันจะดีเล็กบ้างใหญ่บ้าง
อืม
นี่ แล้วเคล็ดลับที่ผมดูมาหลายๆช่องนะเขาบอกว่าการใส่น้ำปลาให้ใส่ขอบกระทะ
อืม อืม เออ
มันจะส่งกลิ่นหอม
ว่าไป
เอาจริง
ไม่เคยรู้เลยนะ โอ๊ย <laughs> ไม่ใช่แล้วเฮ้ย
ฮะ
มันเมื่อไหร่จะเสร็จแล้วน่ะ
เขาให้ใส่ขอบกระทะ
<laughs>
จริง โอ้โห
บ้าเหรอ
หลายช่องเขาก็ทำกันอย่างนี้
บ้า
เนี่ยเราทำตามเขาเลยเนี่ย
ใส่ขอบกระทะ
เป็นไง
ไม่ต้องเล็งขนาดนั้นก็ได้มั้ง
ผมดูตั้งใจนะ
เออ
นี่ มันจะหอมน้ำปลาน่ารัก
น้ำปลาน่ารัก
เมนูนี้ปรุงไปเยอะนะ
บ่เยอะ
อันนี้ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
พอละมั้ง
หนัวฮะนะ
โนฮนะ <chuckles>
<laughs> อันนี้ฮะของดำครับ เพิ่มสี ถ้าใครไม่ชอบน้ำมันหอยไม่ต้องใส่ก็ได้นะผมใส่นิดนึง
อืม อืม นี่หอมแล้วว่ะ
ผมเมนูนี้ผมไม่ใส่น้ำตาลไงก็เลยใช้
อืม
น้ำตาลจากข้างในน้ำมันหอย
อืม
มาแทนน้ำตาล
อืม
เข้าใจกันไหมเนี่ย
เข้าใจ
เนี่ยแล้วใส่น้ำล้างครกไปนิดนึง
ให้มันฉ่ำๆเหรอ
นี่ใส่น้ำล้างครกไปนิดนึง
อืม
ยังไง
หอมว่ะ
เมนูสิ้นคิดครับ
เริ่มหอมแล้วอะ
จังหวะนี้เร่งควายเลยจะเสร็จละ
เลี้ยงควาย อยู่กับยายมากเหรอ เปิดควายให้หน่อย
<laughs> เปิดควาย ไม่ฝาก
<laughs>
สวย
ใครฟังอ่ะ
อยากเข้าข้างตัวเอง ให้คนอื่นเขาพูด
<laughs> อ
น่ารับประทานปะล่ะ
ื ม
ดูหมูชิ้นใหญ่ๆ
เออถ้าสับแล้วมันดูน่ากินดีเนาะ
ใช่ กะเพราผมชอบมากนะใส่เยอะนะ
อืม
ใครจะไป
อืม
อันนี้ก็ได้นะใส่ใบมะกรูดอ่ะมันจะออกมาอีกแบบนึงเลยนะใส่ใบมะกรูดอ่ะ
ผัดกะเพราใส่ใบมะกรูดด้วยเหรอ
เอ้ยจริงๆไม่เคยลองผมนะ
ไม่เคยอ่ะ
นี่ เป็นไงหน้าตาดีไหมฮะ
หมายถึงฟัง
เต้ยสิเต้ยถามมาเต้ยหน้าตาดีไหม
ไม่ใช่ <laughs> วิหอม
ได้แล้วฮะหนึ่งเสิร์ฟของเรา
หนึ่งเสิร์ฟ
ไม่ต้องแห้งมาก
อืมช่ำ
โอ้ น่ารับประทานเหลือเกิน
ๆน่ารับประทาน
แล้วเรามีท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งอะไรวะ
นี่คือท็อปปิ้งของเรา
อุ้ย ไข่ดำ
นี่ทอดทั้งลูกนะ นี่ดู
อือหือ
ภายใน
อะไรคือภายใน
ภายในไข่ครับ
อ๋อ
ไข่อาจจะดำนะฮะแต่รับประกันว่าเค็มด้วย
<laughs>
นี่ฮะ เพียงเท่าโน้น
ข้าวหนีไหมล่ะ
โอ้โห
นี่น่ากินน่ะ
แล้วดูกะเพรากรอบที่ขี้เหร่ที่สุดในโลกของเราครับโรยกะเพรากรอบลงไป
โอ้โหมีกะเพรากรอบด้วยเหรอ
โอ้โหเป็นไง
ทำไมสีมันแปลกๆนะ
มันเราเอาใบกัญชามาทอดปะเนี่ย
อุ้ยไม่ใช่แล้ว
<laughs> เป็นไงฮะเป็นไงฮะเป็นไงฮะ
อืม
พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ
ไหนหมุนอืม
อะไรนะ
ไม่ใช่
ทำไม
<laughs> หมุนจาน
อ๋อเหรออุ้ย นี่ก็เข้าใจผิด เรามาชิมกันเลยโอ้ยไม่มีช้อนส้อม
ไม่เป็น
น่าเกลียดว่ะ
ทำไมอ่ะ
มันก็ต้องใช้จับอย่างนี้ดิเนี่ยเห็นไหมมีช้อนส้อมอ่ะ
อืม
แค่กลิ่นนี้ก็แบบเตะจมูกแล้ว
เจ็บไหม
ไม่เจ็บมันหลบทัน
<laughs> เป็นไง
ไม่อยากพูดใครเลย
ทำไมวะ
อร่อย ดู ไข่เยี่ยวม้า
อืม
ช่ำๆถ้าทอดทั้งลูกเงี้ยหั่นออกมามันจะสวย
อืม
แต่ถ้าเกิดหั่นเป็นชิ้น4ชิ้นแล้วไปทอดหรือหั่นครึ่งแล้วไปทอดอ่ะ
อืม
ไข่แดงมันจะแตก
อืม
มันไข่แดงติดมีดอ่ะพูดง่ายๆ
ไข่แดงติดมีด
ไข่แดงมันติดไข่แดงข้างในมันติดมีดแล้วมัน ดูเละอ่ะ
อืม
อันนี้มันดูสง่างามกว่า
สง่างามเหรอ
ใช่ อื้อหือ
ราดกะเพราดิ
เสียดายไม่มีพริกไทย
ราดกะเพราดิ
หืม
เอาไข่ราดกะเพรา
ไข่
ไม่ใช่
ฮะ อื้อหือ กะเพรา
อืม
เมนูสิ้นคิดง่ายๆ
ไม่สิ้นคิดหรอกมันเป็นเมนูหลักของคนหลายๆคนของใครหลายๆคน
โอ้โหเหงื่อออกฮะ แล้วเผ็ดอันนี้เผ็ดเลยนะคือแบบ กับข้าวนะเฮ้ยไม่ใช่กับแกล้มนะอันเนี้ย
อืมกับข้าวนะ
อืม
เตือนตัวเองอยู่หรือเปล่า
อืม
<laughs>
อากาศร้อนๆกินอันนี้ร้อนๆโอ้โห
อืม
เหงื่อไหลแบบฟอกสบู่ได้เลยอะ
น้ำปั่นมาล่ะ
น้ำปั่นหมดอะ
<laughs>
น้ำปั่น น้ำปั่นต้องเพิ่มช็อต
ไม่ใช่แล้ว
อร่อย กินข้าวกันเพื่อนๆ
อืม เพี้ยนเพี้ยน
ดีเลยอะ
ดู
ดีเลยอะ
ดีเลยอะ
ไปซื้อคนอื่นกินซื้อร้านตามสั่งก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ
อืม
อันเนี้ยทำเองอยากใส่อะไรก็ใส่อยากใส่เยอะใส่น้อยใส่ได้หมด
อืม ตาย ยังไงล่ะมันฟินขนาดนั้นเลยไง
อร่อยอะ ทำเองกินเอง นี่ ผมไม่ใช่คนทำอาหารเก่งหรืออะไรนะ ที่ทำเนี่ยคือ เคยอยู่หอเคยเรียนหนังสือแล้วก็แบบมันต้องช่วยตัวเองไง
ช่วยตัวเอง
อ่า
ช่วยไม่ใช่
<laughs> ก็คือต้องช่วยตัวเองเอาชีวิตรอดไปเรียนหนังสือ
<laughs> เออ
ไม่มีสูตรไม่มีหรอก
เออ
ที่บ้านมีแต่เสื้อบอล ไม่มีสูตร
ไม่มีสูตร
มีแต่ชุดบอล
มีชุดบอล
ดีอะ
อืม
ลองมาทำทานดูนะ
ด้วย
จากกะเพราโง่ๆงั่งๆ
ไม่โง่หรอก
พอมีไข่เยี่ยวม้าปุ๊บ มูลค่าเพิ่มเลย
เออ
ลองดูเพื่อนๆ เรียกย้ายฮะ ออกจากบ้านไปเที่ยวดีกว่า
เฮ้ยใช่แล้ว